กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นนะคะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยมัดรวมของเมื่อวานนะคะเราค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ 01 นะคะหลุดนะคะ 38 นะคะก็หลุดตัววิ่งมาเนาะ 05 นะคะมานะคะ แอดมินให้เด่น5 85 หลุดเสียดายนะคะจับ 5 มาจับไม่เข้า ตารางกำลังวันเข้านะคะ 85 60 นะคะก็เข้าตัวแปลงร่างให้นะคะ ตารางกำลังวันก็เข้า 3 ตัวนะคะ 2 6 0 นะคะ 87 แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ ตัววิ่ง 8 มานะคะ 77 ก็หลุดนะคะ ให้เด่น 7 นะคะ แต่ไม่เอาเบิ้ลนะคะ 93 ก็หลุดไปนะคะ สรุปแล้วก็เข้า2น้อยนะคะ ก็ได้เฮกันนะคะ ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้แนวทางไปนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันต่อเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 6 มี 1 4 3 5 2 นะคะ แอดมินให้เด่นนะคะ เด่น 8 กับเด่น 2 นะคะ เด่น 8 นะคะ ก็จะมี 80 82 84 85นะคะ ส่วนเด่น2นะคะก็จะมี 2 3 2 4 2 7 2 9นะคะ ก็อย่าลืม26เนาะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะมี40 34 10 87นะคะ สำหรับการเบิ้ลนะคะก็จะมี 11 33 55นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 72 43 85 24 80 5คู่นะคะแอดมินขออนุญาตแถมคู่หนึ่งนะคะ แถม16 19นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้นะอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า